พี่น้องชาวไร่อ้อยมีลุ้นเงินตามปี 63 และเงินอ้อยขั้นต้นปี 64/65 หลังอนท.ขายน้ำตาลแตะ 19 เซ็นต์ต่อปอนด์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ bao chon ทำคลิปดีๆมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ดีใจกับพี่น้องชาวไร่อ้อยมีลุ้นนะครับสำหรับเงินตามปี 63/64 นะครับ และยังเลยถึง เงินราคาอ้อยขั้นต้นปี 64/65 อีกด้วยนะครับหลังจากราคาน้ำตาลตลาดโลกแตะ 17 เซ็นต์ต่อปอนด์ซึ่งไม่รวมพรีเมียมนะครับหลังอนท.รีบฉวยโอกาสเร่งระบายขายน้ำตาลล่วงหน้าปี 2564/65 ซึ่ง ยิ้มออกปี 2563/64 ก็รอดไปอีกปีหลังมั่นใจทำราคาเฉลี่ยสูงส่ง ผลให้ราคาอ้อยขั้นสุดท้ายปี 2563/64 สูงกว่าขั้นต้นอย่างแน่นอนแล้วชาวไร่อ้อยยิ้มรับราคา แต่ผลผลิตอ้อยปี 63/64 มีแนวโน้มได้แค่ 64 ล้านตันคาดไม่เกินกลางเดือนมีนาคมปิดหีบอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่ง นายบุญทินโคตรสิริที่ปรึกษาบริษัทอ้อยและน้ำตาลไทยจำกัดหรืออนท.ได้เปิดเผยว่าในขณะนี้อนท.อยู่ระหว่างการเตรียมเสนอเปิดประมูลซื้อขายน้ำตาลทรายดิบล่วงหน้าฤดูหีบปี 2564/65 ในต้นเดือนมีนาคมนี้หลังจากที่ราคาน้ำตาลทรายดิบตลาดโลกซื้อขายส่งมอบเดือน กรกฎาคม 2564 ได้ปรับขึ้นมาอยู่ระดับ 17 เซนต์ต่อปอนด์ซึ่งไม่รวมค่าพรีเมียม โดยปัจจุบันอนท.บริหารน้ำตาลทรายดิบ 800,000 ตันได้มีการเสนอขายผลผลิตในฤดูกาลผลิตปี 2563/64 ที่อยู่ระหว่างการเปิดหีบไปแล้ว 76% และจะทยอยขายที่เหลือได้หมดในเร็วๆนี้ซึ่งคาดว่าจะส่งผลทำให้ราคาขายเฉลี่ยอยู่ที่ 16.9 เซนต์ต่อปอนด์ ราคาน้ำตาลทรายดิบตลาดโลกหากรวมพรีเมียมจะอยู่ราวๆ 18-19 เซนต์ต่อปอนด์ซึ่งที่ผ่านมาได้ใช้ราคาน้ำตาลทรายดิบ 16 เซนต์ต่อปอนด์ ในการคำนวณราคาอ้อยขั้นต้นฤดู การผลิตปี 2563/64 จะเห็นว่าราคาที่อนท.ทำได้ก็จะทำให้ราคาอ้อยขั้นสุดท้ายหรือเงินตาม ปี 2563/64 จะสูงกว่า ราคาอ้อยขั้นต้นอย่างแน่นอนและเมื่อเราทำราคาไว้ล่วงหน้าของฤดูผลิตใหม่ก็จะช่วยการันตีราคาล่วงหน้าได้ระดับหนึ่ง เลยทีเดียวสำหรับราคาที่ทางอนท.ทำได้ตอนนี้ นะครับ ซึ่งราคาน้ำตาลทรายดิบ ของตลาดโลกนั้นปรับตัวขึ้น อย่างเห็นได้ชัดนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาซึ่งก็เกิดจากอุปทานที่เกิดสภาวะ ผลแล้งผลทิ้งช่วง กับ อ้อย น้อย อ้อยขาดหีบนะครับอ้อย ไม่พอในการหีบสกัดเป็นน้ำตาลไม่มากเพียงพอนะครับจึงทำให้ราคาในตลาดโลกนั้นปรับตัวสูงขึ้นนะครับจึงเป็นผลดีสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อย สำหรับในปีนี้ เงินอ้อยขั้นต้นที่คำนวณ จาก ราคาขายน้ำตาลส่งมอบน้ำตาลอยู่ที่16 เซนต์ต่อปอนด์นะครับจึงได้920 บาทต่อตันอ้อยนะครับ ซึ่ง หากเป็นเช่นนี้นะครับราคาน้ำตาลทรายดิบที่ปรับตัวสูงขึ้นเป็นเช่นนี้นะครับที่อาจจะ อยู่ที่ ราวๆ18 ถึง 19 เซนต์ต่อปอนด์นั้นก็จะส่งผลทำให้ราคาอ้อยขั้นต้น หรือที่พี่น้องชาวไร่อ้อยเรียกว่า เงินตามนั้นจะสูงกว่าราคาอ้อยขั้นต้นที่920 บาทอย่างแน่นอนนะครับก็ลุ้นว่าจะ เลย 1,000 หรือไม่นะครับจะถึง 1,000 หรือเลย 1,000 ขึ้นไปเท่าไหร่นะครับก็รอลุ้นกันนะครับสำหรับเงินตามของพี่น้องในปีนี้ก็ยิ้มรอได้เลยนะครับสำหรับพี่น้องที่ส่งมอบอ้อยเข้าสู่โรงงานน้ำตาลในปีนี้นะครับ ท่านจะมีเงินตามอย่างแน่นอนนะครับการันตีว่ามีเงินตามอย่างแน่นอนและยังยิ้มร่า สำหรับพี่น้องที่ปลูกอ้อยในฤดูการผลิตปี 2564/65 อีกด้วยนะครับที่ราคาอ้อยขั้นต้นนั้นน่าจะสูงกว่า ใน ปีการผลิต 2563/64 อย่างแน่นอนนะครับสำหรับราคาน้ำตาลที่ปรับตัวสูงขึ้นตอนนี้นะครับอย่างไรก็รอดูอุปสงค์อุปทานของตลาดโลกอีกครั้งนะครับกับราคา ที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ